สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องอดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้ก็ถือว่า มีเรื่องราวดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆ เป็นการแชร์ประสบการณ์ ตรงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าผ่านมาสดๆร้อนๆนะครับ เป็นความรู้นะครับสำหรับท่านที่ มีช่อง YouTube หรือทำช่อง YouTube หลายช่องนะครับ เราจะนำมาเชื่อมเข้ากับบัญชี Adsense ของเราที่มีอยู่ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งผมก็จะมีวิธีการทำนะครับเพราะว่าทาง YouTube นะครับให้เรามีบัญชี Adsense เพียงบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าช่อง YouTube ของเราเราสามารถที่จะ มีหลากหลายช่องก็ได้นะครับแต่เวลาผ่านกฎก็ต้องนำมารวมใน Adsense เดียวนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงจากช่องของผมเองนะครับผมก็มี2ช่องเหมือนกันนะครับ ซึ่งช่องรองของผมนะครับก็คืออดิศรนะครับเกษตรไลฟ์สไตล์ ก็เพิ่งเปิดช่องแล้วก็ทำคลิปลงไปนะครับประมาณก็4เดือนกว่าๆนะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม 1,000 กว่าคนแล้วแล้วก็ชั่วโมงก็ ครบ 4,000 กว่าชั่วโมงแล้วนะครับสามารถที่จะ เปิดสร้างรายได้ ในทาง YouTube กรอกขั้นตอน3ขั้นตอนแล้วก็ผ่านการตรวจสอบนะครับวันนี้เป็นวันที่3ก็ผ่านการตรวจสอบแล้วก็สามารถที่จะ มีโฆษณาเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ผม ก็มีวิธีการนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเราจะเชื่อมโยงช่องที่ เรามีอยู่2ช่องนะครับเข้าไปในบัญชี Adsense อย่างไรนะครับเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับเราก็ต้องเข้าไปที่หลังบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Chrome นะครับหรือ Google ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า youtubestudio.com นะครับหรือ YouTube Creator Studio นะครับก็เข้าไป ในลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำบ่อยก็ สามารถ ทำตามได้เลยนะครับตามปกติที่เราเข้าไปหลังบ้านนั่นเองนะครับ ก็รอสักพักนะครับให้อัปโหลดนะครับ ไปที่ช่องของเรานะครับตรงนี้ มันจะมีตัว S นะครับตรงนี้เราก็กดเข้าไป ก็จะเห็นว่า วิดีโอของเรานะครับชั่วโมง ช่องของเรามีผู้ติดตามเกินกว่า 1,000 คนแล้วก็ มียอดชั่วโมงเกินกว่า 4,000 ชั่วโมงนะครับแล้วก็กดคำว่าเข้าร่วมได้เลยตรงตัวหนังสือสีน้ำเงินนั้นนะครับ พอกดแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับจะเป็นการทุกคนนะครับสำหรับท่านใดที่ผ่านกฎของ YouTube นะครับ 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงจะมี 3 ขั้นตอนให้เรากรอกนั่นเองนะครับ เราก็ไปดูขั้นตอนแรกนะครับอ่านรายละเอียดต่างๆนะครับเราก็ กดคำว่าจะมีตัวหนังสือสีน้ำเงินด้านล่างนะครับ เขียนคำว่าเริ่มต้นนะครับก็ กดเข้าไปมันก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้เรา อ่านนะครับเพื่อแสดงความเข้าใจ ในเรื่องราวต่างๆนะครับของทาง YouTube ได้กำหนดไว้นะครับ พอหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมข้างล่างนะครับช่องหนึ่งจะมีเครื่องหมายถูกอีกช่องหนึ่งจะยังไม่มีนะครับเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับตรง ช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นช่องว่างนั้นได้เลยนะครับ ถือว่าเรายอมรับกฎกติกามารยาทต่างๆแล้วนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับขวามือ ก็จะมี ตัวหนังสือเล็กๆนะครับ ให้เรา กด ตรงคำว่า ยอมรับข้อกำหนดนะครับเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินเล็กๆตรงนั้นนะครับ ก็กดเข้าไปหลังจากนั้น ทางหน้าจอก็จะเริ่มรันไปนะครับ เพื่อตรวจสอบสิ่งที่เราได้ ตอบตกลงข้อกำหนดนั้นนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือสีเขียวขึ้นมานะครับด้านบน คำว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับอันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับง่ายๆเราสามารถที่จะทำได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับขั้นตอนที่1ต่อมาเรามาดูขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่2ก็เกี่ยวกับบัญชี Adsense นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีบัญชี Adsense ก็สามารถมาสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับง่ายๆ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราไม่มีบัญชี Adsense นะครับจะมีข้อความให้เราเลือกหลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเส้นทางนะครับไปยัง Adsense นะครับดำเนินขั้นตอนให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ซึ่งในตรงนี้มันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ ก็คือมีฉันมีบัญชี Adsense อยู่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่มีก็เอากดข้อ2นะครับไม่ฉันยังไม่มี ถ้าใครไม่ ถือว่า ยังสงสัยอยู่ลังเลอยู่ก็ กดตรงฉันไม่ทราบก็ได้นะครับ สำหรับผมตรงนี้ก็คือจะเชื่อมโยงเข้ากับ Adsense ที่มีอยู่แล้วนะครับก็จะกด ตัวแรกนะครับก็มีฉันมีบัญชี Adsense อยู่แล้วนะครับในตรงนี้ คือผมมีอยู่แล้วนะครับ เพื่อจะเชื่อมโยงอีกช่องหนึ่งเข้าสู่บัญชีเดียวกันนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะได้เลื่อนลงมานะครับจะมีตัวหนังสือนะครับสีน้ำเงินด้านมุม ขวานะครับข้างล่าง ก็จะมีคำว่าดำเนินการต่อนะครับในตรงนี้ เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับผมก็จะได้กดเข้าไปเลยนะครับ ในกรณีที่ผมมีบัญชีอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีบัญชีก็กดตรงคำว่ายังไม่มีบัญชีก็ทำตามขั้นตอนนั้นได้ไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกบัญชีนะครับบัญชีที่เรามีอยู่แล้วนะครับก็กดเข้าไป เลยนะครับ ก็จะรันมาหน้านี้แสดงถึงบัญชีเผยแพร่โฆษณา Google ที่คุณมีอยู่นะครับก็คือแสดงรายละเอียด Adsense นะครับที่เรามีอยู่แล้วในตรงนี้นะครับ เราก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็อ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็เขาจะให้เชื่อมโยง ลิงก์บัญชีกับบัญชีที่เรามีอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ ยอมรับการเชื่อมโยงนะครับกดตรงตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้ได้เลยครับผม ก็จะวิ่งมาหน้านี้นะครับ มีตัวหนังสือขึ้นมาว่ากำลังเปลี่ยนเส้นทางไปยัง host นะครับ ซึ่งเป็นที่ที่คุณจะต้องตั้งค่าในการเริ่มใช้ Adsense นะครับก็กดคำว่าเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นก็ใช้คำว่าใช้ Studio ต่อนะครับ ก็จะวิ่งไปหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าเราได้แจ้ง การเชื่อมโยง ช่อง YouTube ของเราอีกช่องหนึ่งนะครับเข้าไป ใน Adsense ซึ่งเรามีอยู่แล้วนั่นเองนะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือ ด้านบนคำว่าเสร็จสมบูรณ์ตรงขั้นตอนที่2นะครับก็จะเป็นสีเขียว แสดงว่าการดำเนินการต่างๆนะครับได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ รอขั้นตอนที่3นะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะว่าทาง YouTube ก็จะตรวจสอบเนื้อหาของเรานั่นเองนะครับ ถ้าช่องของเราไม่ติดลิขสิทธิ์หรือไม่มีปัญหาอะไรเขาก็จะแจ้งเรามา ภายใน1เดือนนะครับตรวจสอบว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับแต่ตรงนี้ของผมก็รอ3วันนะครับก็ได้คำตอบแล้วนะครับถ้าช่องท่านไหนที่ มีปัญหาก็รีบเคลียร์ปัญหาให้หมดก่อนนะครับไม่เช่นนั้นท่านจะไม่ผ่านนะครับ ช่องของผมก็รอ3วันนะครับก็มีเมลแจ้งมานะครับอย่างนี้ ยินดีด้วยคุณได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโปรแกรม Partner YouTube แล้วนะครับ ขณะนี้ช่อง YouTube อดิศรเกษตรไลฟ์สไตล์ของคุณได้รับการยอมรับให้เข้าร่วมโปรแกรม Partner YouTube และสร้างรายได้บน YouTube ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมลที่แจ้งมาแสดงว่าช่องของเรานะครับได้ผ่านการตรวจสอบแล้วนั่นเองเราก็รีบเข้าไป หลังบ้านนะครับ YouTube Studio เพื่อทำการ เปิดสร้างรายได้ในแต่ละคลิปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เราทำมาตั้งแต่อดีตนะครับหลายๆคลิปต้องเปิดให้หมดทุกคลิปเลยนะครับพอถึงขั้นตอนนี้แล้วมิฉะนั้นท่านอาจจะเสียโอกาสนะครับอย่างนี้นะครับก็ กดคลิกเข้าไปนะครับตอนแรกๆนะครับตัว S dollar sign ตรงนั้นก็จะเป็น ไม่มีสีเขียวนะครับก็จะเป็นตัว S แล้วก็มีเครื่องหมายขีดอยู่ เราก็ทำการเปิดให้หมดเลยนะครับก็คลิกเข้าไปแล้วกดคำว่าเปิด แล้วก็บันทึกนะครับกดเข้าเปิดแล้วก็บันทึกนะครับอย่างนี้ ให้ตัว S นะครับตรงนั้นเป็นสีเขียวนะครับก็จะมีลักษณะนี้นะครับสีเขียวอย่างนี้ขึ้นมาในแต่ละคลิปแสดงว่าโฆษณาเข้าทุกคลิปแล้วถ้ามีคนเข้าไปดูคลิปนั้นๆนะครับเราก็จะได้รายได้จากทาง YouTube นั่นเองนะครับ ซึ่งรายได้ในช่องนี้นะครับก็จะเข้าไปสะสมใน Adsense เดียวกับอีกช่องหนึ่งของเรานั่นเองครับผม เป็นไงบ้างครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับเพื่อนๆที่ใกล้จะผ่านหรือกำลังจะผ่านนะครับ ก็ เข้ามาดูคลิป ต่างๆนะครับซึ่งก็ เป็นความรู้ในหลากหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Adsense เรื่องของ กฎกติกาต่างๆของ YouTube นะครับการอัปโหลดคลิปนะครับซึ่งผมก็ มี ทำเป็นคลิปไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ สามารถมีรายได้แล้วก็เปิดสร้างรายได้จากทาง YouTube นั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับถ้าหากว่าเราตั้งใจทำแล้วก็พยายามทำคลิปสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งผมก็ ทำถือว่าก็ไม่ทำทุกวันนะครับแต่ว่า ก็ทำลง เรื่อยๆนะครับจนประสบความสำเร็จนะครับช่องหนึ่งแล้วก็ มีอีกช่องรองของผมก็คืออดิศรเกษตรไลฟ์สไตล์ตรงนี้นะครับก็เพิ่งผ่านกฎไป ใน ก็ถือว่าในวันนี้แหละครับหลังจากรอการตรวจสอบมา3วันก็มีอีเมลแจ้งมาทราบก็ เปิดสร้างรายได้แล้วก็เปิดมีโฆษณาเข้าแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านนะครับที่ให้มานะครับเข้ามารับชม มาติดตามจน สามารถผ่านกฎอีกช่องหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆก็จะนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมเช่นเคยนะครับผมขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกด Subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศร Channel ด้วยนะครับ